วันนี้เราจะมาชมหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ปีสองสี่แปด สี่ปีสองสี่แปดสอง องค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปีสองสี่แปดสองเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ รูปเหมือนปั๊ม แต่ไม่ทราบว่ากล้องจะชัดได้ขนาดไหนนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นกล้องมือถือ นี่ครับสองสี่แปดสองครับ ดูในตาท่านนะครับ ในตาท่านจะลึก เส้นหน้าผากเห็นชัดเจนนะครับ ดูชายจีวรครับ อันนี้ชายจีวรจะคมนะครับ นี่ครับ จุดสังเกตง่ายๆเลยครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ที่ผมบอกว่าเป็นพับปั๊มเพราะว่าหลังจากการปั๊มเสร็จแล้วมีเส้นแตกนะครับ ตรงแขนด้านขวาท่านนี่แตกแล้วก็มีเส้น ตรงร่องแขนที่ครับเป็นเส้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 นที่บ่งบอกเป็นพระปั๊ม ตรงนี้เห็นชัดเจนครับ และเส้นหันหายปลาร้านี่ครับคมคม มีเส้นเอ็นคอ องค์นี้ดูง่ายครับ เป็นพระปั๊ม แล้วลองมาดูตรงนี้นะครับตรงไอ้ ร่องใบโพนี้นะครับร่องใบโพเนี่ยกลางร่องนี้จะมีเส้นเส้นหนึ่งครับ จะเป็นเส้นเหมือนในอะไรฮะเส้นเส้นใบโพครับตรงตรงก้านมันตรงนี้ครับจะทะแยงกันตรงกลางนี่ครับเป็นเส้นๆครับ จริงๆแล้วยังมีตรงนี้อีกนิ้วนึงครับไอ้ตรงนิ้ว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 ด้านขวาด้านซ้ายท่านนะครับเนี่ย จะมีโผล่มาเส้นหนึ่งครับ ย้อยลงมาเนี่ยครับแต่ว่า กล้องไม่ชัดครับกล้องไม่ชัด นี่ครับ ตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะคมนะครับ นี่ครับตัวหนังสือไม่ล้มครับ จะเป็นระเบียบมาก นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปีสองสี่แปดสอง เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับรูปเหมือนปั๊ม จีวรนั้นจะคมครับ <coughs> จีวรจะคมมาก นี่ครับ วันนี้เรามาชมหลวงพ่อเดิมกันนะครับเพราะว่าดูหลวงพ่อเงินกันมามากแล้ววันนี้ก็เบรกชมหลวงพ่อเดิมไปก่อนครับ นี่ครับ สองสี่แปดสองวัดหนองโพ องค์นี้เป็นพระเก็บนะครับผมเก็บไว้นานครับก็เลยไม่ได้ใช้อะไร พระก็เลยไม่ช้ำ นี่ครับ ถ้าไม่ได้ใช้ไม่ช้ำนะครับ รอยกระแทกครับ รอยกระแทกตรงนี้นะครับ ตรงสังกติครับ เวลา พระปั๊มเวลาปั๊มลงมานี่เป็นแรงกระแทกครับ จะเป็นรอยเส้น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 ไปเลยครับ อันนี้ดูไม่ยากนะครับ ผิวพระท่านจะตึงครับ ผิวพระตึง ไม่มีรอยยุบรอยย่น โดยเฉพาะแขนขวาท่านนะครับเนี่ยเป็นรอยแตกนะบ่งบอกเป็นพระปั๊มครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่พระฉีดนะครับ พระฉีดจะไม่แตกครับ และเส้นกลางร่องแขนนี่ครับ นี่มีสองเส้นนะครับเนี่ย เห็นลายๆอยู่ครับ เห็นลายๆอยู่ เส้นไหปลาร้านี่ก็คมนะครับ ไหปลาร้านี่คม จีวรก็คมครับ นี่ครับ เสียดายไม่ได้เห็นเส้นนี้ครับ เพราะว่ากล้องไม่ชัดครับ เส้นนี้ต้องใช้ความละเอียดสูงของกล้อง นี่ครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็นะครับ ก็ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นเหลี่ยมเลยนะครับ องค์นี้เป็นเหลี่ยม พระปั๊มนี่จะเป็นเหลี่ยมนะครับ จะไม่กลมเหมือนพระหล่อ พระปั๊มจะเป็นเหลี่ยม จะไม่กลมแบบพระหล่อ วันนี้ก็เลยเอาหลวงพ่อเดิมมาให้ชมครับ เพราะดูพระหล่อมาเยอะแล้ว วันนี้มาดูพระปั๊ม ผมมีอยู่สองสามองค์มั้งครับเนี่ย สองสี่แปดสอง ดูเนื้อท่านครับ เนื้อท่านจะเป็นธรรมชาติพระปั๊ม นี่ครับ องค์นี้ผมได้มาหลายปีละ ประมาณยี่สิบปีได้มั้งยี่สิบสามสิบปีจำไม่ได้ครับนานแล้วครับ แต่ไม่ได้ใช้ครับ พระไม่ได้ใช้ พระเก็บ หลวงพ่อเดิมนี่เป็นพระเก็บครับ ไม่ได้ใช้เลยครับ เป็นพระปั๊มสภาพก็เลยเดิมๆ อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาชมหรือยังไม่ได้ไม่เคยชมเข้ามาชมนะครับ ถ้าเข้ามาชมแล้วก็ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไป องค์นี้สวยครับ ผมก็ไม่ค่อยนำมาโพสต์นะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ย องค์นี้สวย สวยได้สัดส่วน องค์เป็นเหลี่ยม เส้นเส้นหน้าผาก เส้นหน้าผากนี่ครับเส้นหน้าผาก ดวงตาท่านลึกนะครับดูที่หน้าท่านครับเห็นดวงตาท่านครับ เนี่ยลองซูมเนี่ยกล้องไม่ได้ขนาดไหน คงได้ขนาดนี้แหละครับ เบอร์อ่าโอเคครับขนาดนี้ครับ สงสัยจะได้ขนาดนี้ครับ ดวงตาท่านเห็นชัดนะครับเดี๋ยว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 เนี่ยดวงตาท่านเห็นชัดนะครับ เห็นเส้นในเอ็นหน้าผากครับ นี่ครับ ดูชัดๆครับดูชัดๆ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตุ่มนะครับแต่นี้เป็นคล้ายๆมี สีอะไรนะเขาเรียกว่าสีน้ำตาลนะครับมาแต้มอยู่นิดนึงครับแต่ไม่ใช่สีนะครับเป็นที่เนื้อผ้าครับ เป็นที่เนื้อผ้าสีน้ำตาลมาแต้มอยู่ สวยครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านด้านด้านข้างนะครับด้านข้างองค์พระ นี่ครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นรอยตะไบนะครับนี่ครับ ไม่ค่อยชัด ด้านข้างเป็นรอยตะไบครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านข้างนี้ตะไบข้างนะครับ เป็นพระ พระปั๊มนี่จะมีตะไบด้านข้างนะครับแม้กระทั่งศีรษะท่านยังมีรอยตะไบครับเนี่ย ตะไบด้านข้าง แล้วก็เอามาเขาเรียกอะไรนะผมไม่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 ทราบเรียกอะไรครับคงจะเป็นเหล็กครับซ้อซ้อเป็นร่องร่องร่องครับ นี่ครับซ้อเป็นร่องครับ องค์ท่านจะเป็นเหลี่ยมนะครับพระปั๊มอ่ะ จะเป็นเหลี่ยม แล้วมาดูด้านหลังครับด้านหลัง นี่ครับ ผิวท่านจะตึงมากนะครับหลวงพ่อเดิม นี่ครับ ดูกล้ามขึ้นแล้วครับในช่วงนี้กล้ามขึ้นเลยครับ ส่วนเส้นเอ็นคอสี่เส้นนี่ก็เห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะกล้องซูมไม่ถึงครับ ตรงตรงนี้จะเป็นรอยบุบๆนะหลวงพ่อเดิม ตรงศีรษะท่าน ตรงหูนี่ก็จะมีรอยตะไบนะครับไม่ใช่รอยตะไบครับซ้ายขวา องค์นี้คงจะเป็นพิมพ์ A นะครับเนี่ยยังไม่เข้าพิมพ์ B สักเท่าไหร่แล้วครับ แต่ถ้าหากเป็นพิมพ์ B เนี่ยมันจะชัดยิ่งกว่านี้นะครับตรงเนี้ย ร่องแขนตรงเนี้ย ครับ อันนี้เส้นเส้นเส้นกระแทกครับ จากแรงกระแทกของ ตัวแม่พิมพ์ครับกระแทกก็เลยเป็นเนื้อเกินตรงนี้ครับเป็นสองจุดครับ องค์นี้จะเกิดขึ้นกับทุกองค์นะครับเนี่ยสองจุดน้อยองค์จะไม่มีครับหลวงพ่อเดิม แล้วก็จะมีตุ่มอยู่ตุ่มนึงตรงนี้ครับผมมองไม่ค่อยชัดนะครับกล้องซูมไม่ถึงครับ จะเม็ดเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งครับที่บ่งบอกเป็นพระแท้ ดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตะไบข้างนะครับเนี่ยตะไบข้าง ไม่ทราบเห็นชัดหรือเปล่า ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตะไบข้างนะครับตะไบถูข้าง ตะไบเก็บครับเก็บงาน นี่ครับ ดูด้านหน้าเหมือนเดิมครับ ครับ ไม่ค่อยชัดอ่าแล้วครับชัดแล้วครับ หลวงพ่อเดิมนี่ดูหลายจุดนะครับ แล้วก็ด้านขวาองค์พระเนี่ยครับ จะเป็นตุ่มเม็ดเกินอยู่ตุ่มหนึ่งครับ ตัวนี้ครับตุ่มเม็ดเกิน หรือตุ่มรูหูรูหูนี่ครับ แต่แล้วก็ตรงนี้นะครับ ส่วนโค้งของใบหูเนี่ยจะเป็นตัว C นะครับ C ภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ด้าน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 ซ้ายมือครับด้านซ้ายมือ นี่ครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็มีตุ่มนะครับตรงนี้ครับ จะดูให้ดีๆนะครับตรงนี้ครับหลังจากโค้งตรงนี้ครับ คล้ายๆตัวงองูนะแต่ผมก็ไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่าจะเข้าใจตามผมหรือเปล่า นี่ไม่มีอะไรจุดครับ หลายจุดหลวงพ่อเดิม ใครที่ไม่เคยเข้ามาชมก็ลองเข้าแวะเข้ามาชมนะครับแล้วก็ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน และกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ องค์นี้สวยครับ พระไม่ผ่านการใช้ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ไม่ผ่านการใช้ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้ก็สภาพก็โอเคครับ ตรงนี้สวยครับ ใต้ฐานนี้ไม่มีจานนะครับ ใต้ฐานนี้เออมีจานครับมีจานแต่ว่าคงจะไม่ไม่เห็นนะครับ ใต้ฐานมีจานแต่คงมองไม่เห็นครับ เพราะจานเป็นเส้นขีดขีดอ่าเส้นเล็กๆครับ ก็เลยมองไม่เห็น ครับโอเคครับ จานผู้ซ้อนนะครับ มองไม่เห็นครับ กล้องซูมไม่ถึง กล้องซูมไม่ถึงครับ นี่ครับ ใครไม่เคยเข้ามาชมก็เข้ามาชมนะครับ เข้ามาชมแล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไป วันนี้ก็มีหลวงพ่อเดิมมาให้ชมนะครับ ก็ดูพระหล่อมาหลายองค์แล้วครับ ก็เรามาดูพระปั๊ม พระปั๊มนี่เนื้อท่านจะตึงนะครับ เนื้อจะตึง ไม่มีรอยยุบรอยย่นแล้วครับพระปั๊มนะครับ จะตึงครับ ผิวจะตึง ตรงนี้ก็ไม่ใช่เม็ดผดนะครับ ไม่ใช่เม็ดผดนะครับ เป็นคราบสีน้ำตาลเกิดจากองค์พระครับ นี่ครับ สภาพพระปั๊มครับ ตรงนี้สวยครับ ที่ดูง่ายๆเลยบอกว่าเป็นพระปั๊มนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นร่องโดนกระแทกครับ จากการปั๊มนี่กระแทกจนแขนตรงนี้ครับของท่านนะครับ เป็นรอยร้าวนะครับ รอยร้าวหรือรอยแตกนะครับ แล้วเส้นตรงนี้ครับ เส้นกลางร่องเนี่ยจะมีเส้นเส้นสองเส้นครับ ซึ่งผมบอกเป็นพระปั๊ม ทำให้ดูง่ายครับ เข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไป ผมก็ยังมีมาให้มาลองให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังมีมาลองมาให้ชมอยู่เรื่อยๆ ใครที่ไม่เคยชมก็เข้ามาชมนะครับ ตรงนี้ปั๊มได้สวยครับ ปั๊มได้สวย จีวรคม โดยเฉพาะร่องใบโพเนี่ยครับเนี่ย ร่องใบโพเนี่ย ไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่าด้านข้าง เอาเห็นเห็นไล่ๆครับ เห็นไล่ๆครับร่องใบโพเนี่ยก็เป็นเส้นๆครับ ตรงนี้ครับ เห็นไล่ๆครับ ก็สวยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเรามาชมกันใหม่ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ